สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูมันนาอายุ 4 เดือนเนาะ
ครับ
แล้วก็ปัญหาของการปลูกมันนา เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ อยู่กับที่ ส.สุนทรฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ
อ่ะตอนนี้พามาดูมันก่อนปะมันนาอายุ 4 เดือนนะครับ นี่คือสวนมันนา อันนี้กี่ไร่นะ
ประมาณ2 ไร่ครึ่งครับ
2 ไร่ครึ่งนะครับทำไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นปีแรกที่ทำแต่คราวนี้มาดูหัวมันแล้วก็มาดูว่าปัญหาของการปลูกมันนามีอะไรบ้างนะครับไปจะมีที่เราเล็งๆไว้แล้วนะครับ
<laughs>
ว่า
ดูต้นที่สมบูรณ์ที่สุดเนาะ
ว่าหัวมันจะมีไหมนะครับ ระยะ 4 เดือนเป๊ะๆไหม
4 เดือนกับอีกประมาณ 2-3 วันนะครับ
อ๋อ4 เดือน 2-3 วันนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้ใส่น้ำออกนะครับ
<laughs> มันขุดไม่ได้นะครับ
ดินมันแข็ง
ดินมันแข็งนะครับฝนทิ้งช่วงมาหลายวันนะครับ
อันนี้ปลูกแบบเฉียงๆเนาะ
เป็นไม่ใช่เป็นเดือนแล้ว ครับผม
อันนี้คือหัวมันโอ้มีหัวเยอะอยู่นะครับนี่คือต้นที่เราถ่ายให้ดูคือต้นที่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวพา
สมบูรณ์ที่สุด
ไปขุดที่ต้นที่มันกลางๆด้วย แล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยนะครับ ยาวอยู่ด้วยเนาะโอ้ตอนนี้วันที่เท่าไหร่ฮะวันนี้20ไหม
20ครับ
20 เมษายนนะครับ20 เมษาเราจะขุดประมาณสักเดือนพฤษภานะ
ครับประมาณ15
หัวก็เยอะอยู่นะครับถ้าเป็นหัว
หัวใหญ่นะครับ
เริ่มยาวเนาะโอ้ถ้าเป็นมันปีเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงเลยใหญ่แห้งเลยนี่ถ้าเป็นมันปีประมาณเท่าไหร่น้องนับดูด้วย1 2 3 4 5 6โอ้มีรอบเลยเด้รอบๆเลยเด้มีทุกทางธรรมดาแต่ว่าหัวยังน้อยเนาะมันก็มัน4 เดือนเนาะ
4 เดือนก็ถือว่าใหญ่เลย
เมื่อยบ่เรื่องไหน
ฮะ
ชอบแงบๆ
เมื่อยแล้วครับเนี่ย มันดินมันขุดยากเนาะ
ประมาณนี้ก็ได้อยู่
ประมาณ
พอได้เห็น
เดี๋ยวไอ้
หัวได้เห็นโคนมันโอ้เยอะอยู่นะอันนี้คือต้นที่สมบูรณ์นะครับ
เอาน้ำ
เอา มีจักแง่งนี่สุนทรเบิ่งดู
นับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ประมาณ
ประมาณ 10
10 ประมาณ 10 ครับ
10แง่ง บ่ธรรมดา อันนี้ 4 เดือนกี่วันนะ 2 วัน 3 วัน
4 เดือน 2-3 วันครับ
เออ สุดยอด สุดยอด บ่ธรรมดา นี่สวนมัน ต้นที่ ไม่เกิดก็มีนะครับ เกิดอยู่แต่ว่าต้นเล็ก อันนี้น่าจะไม่มีหัวเลยแหละ ต้นนี้จะเป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุด
ต้นนี้เรา เรียกว่าอะไร เอามาซ่อม แล้วซ่อมช้าไป นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันอายุ 5 วันความเจริญเติบโตมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ 1 เดือนควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ครับ พอคราวนี้ไอ้พวกนี้โตแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่โตไม่ขึ้นสักที ก็เลยมาดูขุดดู ปรากฏว่ามันรากมันไม่งอก ก็เลยมาซ่อมใหม่นะครับ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะทัน แต่มันไม่ทัน เพราะว่ามันเรื่องของแสงด้วยอะไรด้วย มันเลยเจริญเติบโตไม่ทันครับ
อย่างนี้เอง อันนี้คือต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ที่คิดว่าสมบูรณ์ที่สุดมาขุดดู ถือว่าใช้ได้ครับ ในระยะ 4 เดือน เป็นมันนานะครับ เอานี้ไปพาเดินไปทั่วหน่อย เนี่ยมาทางนี้ คือ หลักๆแล้วนี่ มันนานี่มันมีปัญหาอะไรไหม
มันเป็นมัน ที่ปลูกหลังจากเราเก็บเกี่ยวแล้ว ซึ่งมันไม่มีฝนแล้วครับ มันมีปัญหาเรื่องของน้ำ ครับ มีความ แห้งแล้ง นะครับ
อืมอืมอืม
ดินแห้งนี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือมันสำปะหลังมักจะเป็นโรคครับ
เกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยวครับ เป็นมัน ดินแห้งนี่ส่วนมากเลยครับ มันจะเป็นโรค นะครับ พวกเชื้อโรคพวกอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันสมบูรณ์เนี่ย เชื้อโรคจะลงน้อยมากครับแทบจะไม่มีเลย
อยู่ที่ความสมบูรณ์ของมันเนาะ
ครับทั้งต้นมันแล้วก็พื้นดินด้วยครับ
คราวนี้ปัญหาหลักๆในการ ปลูกมัน มันนาเนาะในการปลูกมันนาเนี่ยปัญหาหลักๆนี่คืออะไร ให้นับอันดับแรกเลยปัญหาหลักของมัน
อันดับแรกเลย
คือน้ำไหมหรือว่า
น้ำครับ น้ำอันดับหนึ่งอันดับสองคือหญ้า
หญ้านี่เกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยวครับ
ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนี่หญ้าเกิดไหม
เกิดครับ เพราะว่าหญ้าเนี่ยมันมีหัวแล้ว แล้วมันพร้อมเจริญเติบโต ตั้งแต่ตอนที่เราไถรอบแรกเลยเพราะกว่ามันจะแทงรากกว่ามันจะมีใบต้นมันสำปะหลังกว่ามันจะมีใบมีอะไรหญ้าแต่หญ้าเนี่ยมันเจริญพร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับ โดยตลอดเราก็เลยจะเห็นหญ้ามันขึ้นเร็วนะครับ
นี่เนาะ
ครับ
คือจะตัวนี้เนาะโอ้เยอะอยู่ด้วยนี่
เยอะครับ สังเกตดูพื้นที่ที่มันมีหญ้าขึ้นเนี่ย มันสำปะหลังจะไม่ค่อยงามครับ
มันแย่งสารอาหารบ่
เป็นไปได้ครับ
ทั้งน้ำทั้งสารอาหาร
แย่งสารอาหารแล้วก็ไอ้พวกบางทีหญ้ามันขึ้นก่อนขึ้นคุมต้นมันแล้ว แย่งแสงด้วย ครับเรื่องของแสงด้วยครับ แล้วก็รากของหญ้ามันชอนไชไปกินอาหารก่อนมันนะครับทำให้มันรากมันสำปะหลังเราเดินไปแล้วมันก็ไม่เจออาหารอะไรพวกนี้มีผลครับหญ้านี่เขียวงามมากครับ
ตั้งแต่ปลูกมานี่ฝนตกใส่ประมาณกี่ทีละเท่าที่มัน
ประมาณ
ตกใส่ที่แบบ
ประมาณสองรอบ
ได้น้ำได้เนื้อ
ประมาณสองรอบครับ ประมาณสองรอบ
สองรอบ
แล้วก็นี่นับมาก็ประมาณจะเดือนหนึ่งแล้วครับ ถึงเว้นระยะห่างมาประมาณเดือนหนึ่ง
ฝนไม่ตกเนาะ
ครับ ถ้าเป็นไปได้นี่เราหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนี่เรารีบทำเลยครับรีบลงมือทำพวกปลูกมันนะครับ เพราะว่าถ้าดินมันแห้งแล้วฝนไม่มาช่วงที่มันยังเล็กอยู่เนี่ยมันจะเป็นปัญหาคือ มันจะตายส่วนมาก อายุมัน1 เดือนเนี่ย ถ้าไม่มีฝนเลยเนี่ยตายครับ มันแห้งถ้าดินมันแห้งนะครับ
แล้วส่วนเนี้ยหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จนี่ได้ไถปลูกมันเลยไหมหรือว่าเว้นระยะห่างเอาไว้อยู่
อันตรงนี้ผมเว้นระยะห่างไว้อยู่ประมาณเกือบเดือนอยู่ครับ ประมาณเดือนอยู่
แต่ว่าเสียเวลาไปหลายด้วยนี่เนาะ
ครับ เพราะว่าไอ้ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำสวนมันด้วยครับ ก็เหมือนไร่นาใกล้ใกล้ใกล้ๆกัน คือปล่อยที่นาทิ้งไปเลย คราวนี้เกิดไอเดียว่าจะทำปลูกมันสำปะหลัง ก็เลยมาลงมือทำช้าไปอยู่ครับรู้สึกทำช้าอยู่ แต่ว่าอีกปัญหาหนึ่งก็คือ ดินมันยังชื้นแฉะอยู่มันไม่สามารถเอารถไถลงมาลงไถได้นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดปัญหารถไถติดลมนะครับ แล้วก็ถ้าดินมันเปียกมันแฉะมันจะแน่นครับ ดินมันจะแน่นเกินไป เวลาเราไถไปแล้ว ดินมันจะจมตัวกันแล้วติดเป็นพื้นเดียวกันเหมือนเดิมครับ เวลาเราปั่นเนี่ย มันจะเหมือนปั่นโคลนปั่นตม
เอาอันนี้ล่ะ อันนี้มันเป็นยังไง นี่พวกนี้
ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของเชื้อโรคเชื้อรานะครับคิดว่ามันจะตายนะครับ คิดว่าจะตายหมด แล้วก็ลองปล่อยมาดูก่อนหน้านี้มีอยู่ต้นหนึ่งสองต้น แล้วลองปล่อยดูนะครับ ว่ามันจะตายไหมมันจะเกิดการอะไรไหมคราวนี้ปรากฏว่าไอ้มันที่มันทิ้งร่วงเท่าที่สังเกตมาทิ้งใบร่วงแบบนี้ มันจะอยู่พื้นที่ที่มันค่อนข้างที่จะสูง แห้งแล้งดินจะแห้งขุดลงไปข้างล่างนี่ดินจะแห้งครับ แล้วก็สักพักหนึ่งมันจะขึ้นใบใหม่มาครับ เป็นใบเล็กๆขึ้นมา อันนี้คือขึ้นใบใหม่มาเนี่ยประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ไม่ตายนะครับ ปรากฏว่ามันก็ไม่ตายนะครับ พอฝนตกมาก็จะขึ้นใบใหม่มาแบบนี้นะครับ ก็เลยปล่อยเลยนะครับ
นี่
แบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ มันไม่ตายนะครับ มันสำปะหลังของเราไม่ตาย
แต่ว่ามันก็ชะงักการเจริญเติบโตด้วยนี่
นะครับ มัน อย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะดึงสารอาหารที่มันอยู่ใบนะครับ ลงไปเพื่อที่จะสร้างหัวนะครับ ลงไปสร้างหัวแล้วนะครับ ครับ
แม่นอาจเป็น
เราจะเห็นเราจะเห็นว่าไอ้มันที่มันสูงๆใหญ่ๆขึ้นไปแล้วเนี่ยข้างล่างมันจะโล่งเตียนเลยนะครับ เพราะว่ามันตัวสังเคราะห์แสงมันจะบดข้างบน
ลองขุดอัน บ่ค่อยสมบูรณ์เด้อต้นที่บ่ค่อยสมบูรณ์นี่มันสิ
ตัวนี้
สิมีหัวบ่ตัวนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ว่ามันจะมีหัวไหมเมื่อกี้นี่เราขุดต้นที่มันสมบูรณ์ไปแล้ว โอ้แห้งมากเลย ความชื้นไม่ค่อยมีเลยครับเนาะมีอยู่มันอาจจะปั้นแป้งหรือเปล่าสุนทรเพราะว่าใบมันร่วงนี่มันอาจจะไปปั้นหัวปั้นแป้งสร้างหัวไหมเนาะอาจจะมีดีแล้วหัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
สะสมแป้ง
ต้องใช้เวลาในการขยายหัวอยู่เพื่อแจ้งว่าถ้าอยากจะขุดจริง ๆ ต้อง ให้เดือนพฤษภาน่ะ ฝนอย่าเพิ่งน้ำท่วมล่ะ
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ หัว แต่ก็มีหัวเยอะอยู่
หัวเยอะอยู่ แต่พูดถึงว่ายังไม่ใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันต้องใช้เวลาอีกสักพักนึง
สอนหัว
เห็นปะหนึ่งสองสามสี่
ข้างล่างก็มี
ห้าหกเจ็ดแต่ว่ามันบ่ใหญ่เนาะ
เนี่ย
ประมาณ7-8หัว
ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ ถ้าเจอแบบนี้แล้วไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ มันมีหัวอยู่นะครับ เนื่องจากว่าดินสังเกตเราขุดลงไปเนี่ย มันไม่มีความชื้นเลยนะครับ ดินข้างล่างนะครับ
อืม แล้วคราวนี้นี่ ปุ๋ยล่ะ ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยน้ำหรือว่าใส่ทั้งสอง
เราใช้ปุ๋ยเม็ดรองพื้นอยู่ครับ ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ รองพื้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาถ้ามีฝนตกนะครับ เราดูว่ามันมีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกอะไรอยู่ เราสามารถใส่ปุ๋ยเม็ดได้ แต่ถ้าเกิดว่า ฝนจะไม่ตกเลย เราเน้นใส่ปุ๋ยน้ำดีกว่านะครับฉีดพ่นครับ
ฉีดเนาะ
ฉีดพ่น ในกรณีที่ดินมีความชื้นอยู่นะครับ แต่ถ้าดินแห้งแบบนี้ไม่แนะนำให้ฉีดปุ๋ยน้ำ
เพราะอะไร
เพราะว่าไอ้มันเขาบอกว่าถ้าเกิดดินมันแห้งแบบนี้แล้วเราฉีดปุ๋ยน้ำเลยเนี่ย มันประมาณว่ามันจะไปทำร้ายตัวใบมันนะครับ ประมาณว่าทำร้ายใบนะครับ
เพราะฉะนั้นบ่ควร
ใบมันยิ่งจะแห้งแบบนี้ แล้วมันเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ยครับ
มันปุ๋ยกัดจังซี่บ่
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
ถ้าเราผสมแบบจางๆ ได้สั่นได้ไหม
เจือจางครับ โดยส่วนมากแล้วฉีดแล้วมันมีอาการหนักขึ้น
ถึงแม้จะใส่ตามอัตราส่วนก็ช่าง
ใช่ครับ เลยไม่แนะนำ ถ้าจะใส่ปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยน้ำนี่ แนะนำฉีดลงโคนต้นดีกว่าครับ หรือใช้กระบอกตักที่ผมตัก
ฉีดลงโคนต้นบริเวณรอบโคนต้นเลยเนาะ
ใช่ครับ ฉีด ไอ้มันจะมีหัวที่จุ่มลงตรงนี้แล้วฉีดกดลงเลยนะครับ กดลงให้เปียกเลย แต่ถ้ามันสำปะหลังอายุประมาณไม่ถึง 2 เดือน ผมแนะนำให้ฉีดลงโคนต้น แต่ว่าถ้าเกินนั้นไปแล้วก็คือไม่ตายแล้วครับ
ฉีดใบได้
ใช่ครับ แต่ถ้ามันยังเล็กอยู่นี่ แนะนำฉีดลงโคนต้น เพราะว่ามันจะได้น้ำด้วย เพิ่มน้ำเพิ่มปุ๋ยด้วย
ครับ คือเอาง่ายๆ ปุ๋ยเกล็ดนี่มันฉีดไปทางไหนก็ได้
ใช่ครับ
ฉีดลงต้นก็ได้ ใส่ใบก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนของผมนี่ก็คือฉีดลงโคนต้นเลย เพราะว่าถ้าฉีดทางใบ ดินมันแห้ง พอดินมันแห้งมันก็จะทำให้ใบมันเนาะ ใบมันจะเป็นแผลเป็นจุดเป็นด่างนะครับ เพื่อนก็เลยบอกว่าแนะนำให้ฉีดลงข้างล่างนะครับ อันนี้คือปัญหาของการปลูกมันนาเลย มีอะไรอีกไหมที่เป็นปัญหาหลักๆ อีก นอกจากน้ำเรื่องกับปุ๋ยด้วย
ปุ๋ย
มีพวกแบบเพลี้ยแมลงลงบ่
มี แนะนำถ้าเราจะเข้ามาสวนมันนะครับ ให้เข้ามาทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน เพราะว่าเขาบอกว่าแมลงที่มาทำลายส่วนมากจะเป็นแมลงกลางคืนนะครับ สังเกตแมลงพวกแมลงกินใบเนี่ย แมลงแมงจีนูนแมงอะไรนะ มันจะมาตอนกลางคืน ฉะนั้น
เอ้า ถ้าเรา กินใบพร้อมตรงนี้บ่ กินแบบใบยอดจังซี่บ่
ใช่ ถ้าดูตามสื่อโซเชียลจะเห็นว่ามันมีแมลงคล้ายๆ แมงจีนูนเนี่ย ตัวมนๆ ตัวเล็กๆ มันจะกัดกินใบนะครับ ตัวนั้นคือลงคืนเดียวนะครับ ตายเป็น โอ้โห 1/4ของไร่ <laughs> ประมาณนี้ครับลงเยอะมากๆนะครับตัวนั้นถ้าดูตามสื่อโซเชียลแล้วก็มันจะมีแมงอีกแมงหนึ่งแมงหวี่ขาวหรืออะไรสักอย่างนี่นะครับเวลาเราเดินมาอย่างเงี้ยตอนแรกผมไม่สังเกต
โอ้บ่ มาพี่น้ำ
มันเหมือนแมงอะไรก็ไม่รู้บินชนเราเต็มไปหมดเลยเหมือนแมลงอะไรก็ไม่รู้บินเต็ม แล้วผมก็ไม่ได้สังเกต คราวนี้มันเป็นโรค ใบหยิก ใบมันจะหยิกงอนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มศึกษาว่าเอ๊ะมันเกิดจากปัญหาอะไรใบด่างใบหยิกนะครับคราวนี้ก็อ๋อที่ไหนได้มันเป็นเพราะแมลงตัวนี้ในการที่จะไปแพร่เชื้อ
อืม
กระจายเชื้อใบหยิกก็เลยใช้ยา นะครับใช้ยาผสมแล้วก็ฉีดพ่น ครับ
อืม
ก็หาย หมดเลย
หายอยู่เนาะ
นะครับ
เอาพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะว่าเป็นจั่งใด
ข้างบนทางเลย
นั่นนี่แหละไป โอ้อันนี้นี่แห้งลงใบร่วงลงเยอะนะ แต่ว่ามันอาจจะปั้นแป้งก็ได้เด้ มันอาจจะลงหัว
แม่นมีโอกาสทั้งสอง เดี๋ยวใจเย็นนะ
มันแห้งเยอะ บ่ได้ขึ้นน้ำจักเทื่อแม่นบ่
บ่
อืม อันนี้ไม่ได้สูบน้ำใส่เลยนะครับไม่ได้ขึ้นน้ำเลย
ครับอันนี้คือธรรมชาติเลยครับรอแต่เทวดาอย่างเดียว นะครับรอเทวดาอย่างเดียวเลยคือไม่ได้ไอ
<laughs>
ขึ้นน้ำไม่ได้ไอใส่สาย PE ที่เขาเดินสาย PE ท่อ PE
อืม
ตามร่องมันครับ
โอ้ต้นทุนคือสิสูงไปหนาเต็กแล้วเนาะคันใส่
ใช่ครับ นี่คือปีแรกเราอาศัยว่าเรา บำรุงดินไปด้วยปรับปรุงสภาพดินไปด้วยเพื่อที่จะทำนารอบต่อไป
อืมอืมอืม
ครับแล้วก็ ก็จะได้มาคำนวณเรื่องของต้นทุนกำไรอะไรไงมันได้มากน้อยแค่ไหน
อืมอืม
ครับ ว่ามันจะคุ้มไหมว่าถ้าเราหลังจากทำนาเสร็จแล้วเรามาปลูกมันสำปะหลังนี้ มันดีกว่าไหมหรือว่าถ้าเกิดมันไม่ดีเราก็ ปีหน้าก็ไม่ทำอาจจะปล่อย นะครับอาจจะไถกบฟางไว้แล้วก็ปล่อยใส่ปุ๋ยอินทรีย์อะไรไป
อืม
ครับ
อืม ก็เอาเป็นว่าใครที่ปลูกมะนาวอยู่แล้วนะครับก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะครับในระยะเวลา4 เดือน นะครับขนาดหัวขนาดต้นเท่ากันไหมแล้วก็ ท่านไหนที่จะศึกษาเอาไว้ปลูกในปีหน้านะครับก็ลองศึกษาเอาไว้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรบ้างในการปลูกมันนาแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเพื่อนผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนผมทำเอาไว้เยอะอยู่นะครับหลายๆคลิปเลยเกี่ยวกับมันนานะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ